สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ก็งานเข้าลูกพ่วงแล้ว ลูกพ่วงจม โอ้ยสภาพครับดูดิ จะเหลือไหมจะขึ้นไหมเนี่ย พอดีเอาทรายมาเทให้ลูกค้าหน้างานนะครับ รอลงไปข้างหนึ่งนะ สิบล้อครับสิบล้อ
รีบเลี้ยวเกิน
จะดึงยังไงเนี่ย เออจะดึงยังไงครับพี่น้อง นี่มาดูชมหน้าคนทำจมนะ จมทราย เลี้ยวนี่ไอ้โก้เขาปล่อยน้ำลงเนาะ
มาอย่างเร็ว
เออ
มาแล้วมีเซ็งว่ะ
จมล้อหลังครับ เดี๋ยวเอาสลิงยาวไปดึง สภาพตามนี้เลยครับทีมงานเรา เดี๋ยวมาดูครับว่าลูกพ่วง จม น่าจะจมไม่มากครับ โอ้ยสลิงยาวเกินนะสลิง สลิงใช้ไว้ดึงรถเกี่ยว ลงนิดเดียว เทียบพ่วงฝั่งนี้ไปไม่ได้บ่ เอาพ่วง มันฟรีเหรอ เออ ฟรีฟรี เอ้ย ต้องพับสลิงมั้ง เอาสลักมาเปล่า เอาเราจะมาดูครับสลิงยาวไปหน่อย จะไปได้ไหม เอาไป ไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้ว สลิง <laughs> สลิงสามสิบเมตรนะครับ ไปไป พอพอพอ มาต่อเลยมาต่อเลย ต่อพ่วงเลย อ๋อเรียบร้อยครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวจะเอาสลิงออกแล้วก็จะพ่วง ลูกมันเททรายให้ลูกค้าครับ ดูเส้นทางครับผม โอเคครับผม ขอจบไว้เท่านี้ครับเรียบร้อยแล้วครับ